สวัสดีครับอ่าวันนี้ช่องนำอะไรนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดนะฮะนานมากๆเลยนะครับ ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมนะฮะอ่ะมีเวลาว่างช่วงนี้ก็ผมติดงานยุ่งมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะมี สาม รุ่นที่ผมนำมารีวิวแล้วกันนะครับ ก็จะมีเอ่อเสมามังกรคู่สามรวยนะครับ พระปีหกสิบสามนี่หกสิบสามผมจะมารีวิวให้ดูว่าพระเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็จะได้ทำประวัติไว้ใน YouTube ด้วยเผื่อใคร search ไม่เจอเลยนะครับ มีทีมผู้สร้างแล้วก็จะสร้างชัดเจนนะฮะ แล้วก็รุ่นเศรษฐีเจริญพรพระปีหกสิบสามอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น แล้วก็จะมีรุ่นพยัคฆ์พันล้านนะฮะ มหาบารมีนะครับ เหรียญนี่จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะกนกบัวอ่ากนกบัวข้างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ทั้งสามรุ่นเลย มาเริ่มรุ่นนี้นะครับ มังกรคู่อ่ะผมแกะให้ดูนะครับ จะเป็นกล่องสีขาวๆนะอ่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันเอ่อจะคล้ายๆเสมานะฮะอ่ามังกรคู่นะครับ มังกรคู่ แล้วก็มีธรรมจักรอยู่ด้านบน หน้าตาหลวงพ่อค่อนข้างสวยเหมือนกันนะฮะ รุ่นนี้นะครับนี่นั่งหลับตานะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่นะ ประมาณนี้นะครับอ่าคุยพื้นลงยาลายเสือนะครับ มังกรก็สวยมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้อ่าคิดถึงแฟนๆนะฮะ วันนี้เลยมาทำคลิปนะฮะ เหรียญค่อนข้างหนานะครับ เหรียญหนามากๆรุ่นนี้นะครับ สวย สวยมาก ด้านหลังเนี่ยจะมีทั้งตัวเลขแล้วก็ยันนะฮะ ตอกพอพานตรงนี้นะครับ นี่สามรวย ด้านหลังนี่เขียนรวยรวยรวย แล้วก็มียันนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ เหรียญเนี่ยมีเสี้ยนวิ่งหรือเส้นขนแมวนะครับ เอ่อ พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ โอ้โห ตึงมาก เหรียญนี้ตึงมาก อ่า แล้วก็จะมีตอกเนื้อด้วยนะฮะ ถ้าออ่างนี่จะเป็นอันปาก้านะครับ มีหลายเนื้อนะครับ มีหลายเนื้อ อ่า ยันดูแปลกๆด้วยนะฮะ ยันดูแปลกๆด้วย นี่พระปีหกสิบสามน่าเก็บมากๆนะครับ อ่า น่าเก็บมากๆ ถือว่าสวยเลย ถือว่าสวยเลยรุ่นนี้นะครับ อ่ะ หนึ่งเหรียญ ผมมีสามเหรียญนะ ผมมีสามเหรียญ ผมมีสามเหรียญนะรีวิวให้ดูทีละเหรียญแล้วกันเนาะ อ่า โอ้โหอันนี้เนื้อสตะนะครับ นี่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 ตอกสอเสือนี่สตะ นะครับ ดีมากนี่ ถือว่าดีเลยเดี๋ยวผมแกะ แกะให้ดูอุ๊ยแกะ ยังไม่ได้แกะเลยเหรียญนี้ผิวสวยมากนะครับ พระเดิมๆแบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับนี่ จมูกโด่งๆเลยนะครับ ผิวสวยนะครับผิวแบบ ผิวแบบวิ้งๆเลยนะฮะ อ่าพญานาคก็สวยมาก อ่านี่นี่นี่ พญานาคสวยมากนะครับนี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันเนาะสวยมากแล้วก็มีการจัดสร้างชัดเจนนะครับ โอ้เลขหนึ่งห้านะครับนานๆออกมารีวิวนะฮะ ลืมไปแล้วว่าพระมีหลายรุ่นนะฮะหลายรุ่นเอาสามรุ่นเลยวันนี้นะฮะ ปีหกสิบสามสวยมากสวยมากแนะนำให้เก็บเลยรุ่นนี้นะครับ เพียวๆอย่างนี้น่าสะสม อ่ะอีกเหรียญหนึ่ง โอ้โหเนื้อทองแดงหรือเปล่านี่นี่แกะได้อันนี้แกะได้ อันนี้น่าจะเคยแกะมาดูแล้ว โอ้ ผิวไฟนะฮะทองแดงผิวไฟตอก ฟอฟัน ตอกฟอฟันนะฮะโอ้โหดูพื้นเหรียญ คมมากเลขหนึ่งสามหก ผิวไฟอันนี้ อันนี้จะเป็นบล็อกขยื่นหน่อยนะ ด้านหลังนี่จะขยื่นหน่อยเนาะ สวยมากคมกริบโอ้โหลงยาดำนะฮะ นี่ทองแดงผิวไฟลงยาดำ จมูกโด่งๆนะฮะ ชัดไหมนี่ชัดมากลงยาสีส้ม ไอ้ลงยาดำแล้วก็จีวรท่านสีส้มนะฮะ อันนี้แบบลงยาอ่า เหรียญไม่เหมือนใครเลยนะ สร้างไม่เหมือนใครเลยเพราะว่าปีหกสิบสามเนี่ยพระสร้างจะน้อยกว่าปีหกสี่ หกห้ามากๆเลยนะฮะ สร้างน้อยกว่านะครับผ่านไปสองปีแล้วเนาะ นะครับก็ถือว่าเฮ้ยเร็วมากเร็วมากอ่ะมารุ่นนี้ จะเศรษฐีเจริญพรปีหกสิบสามนะ ถือว่าเป็นพระแรกๆเลยที่มีการจัดสร้าง ประมาณนี้ผมแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับ พระบางรุ่นดูยังไม่แกะเลยอ่ะ ยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวผม คิดถึงมากๆเลยนะฮะมีบางท่านก็พิมพ์ เอ่อใส่เอ่อ ไลน์ Official ผมมาผมก็ไม่ค่อยได้ตอบนะ ช่วงนี้ก็เปิดร้าน เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นนะฮะก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ นี่ หน้าตาสวยมากนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงผิวรุ้งนะฮะ ต่อโค้ดศาลานะครับ ต่อโค้ดศาลาแล้วก็ตัวเลขนะครับ โอ้ เลขสี่หลักนะฮะ แล้วก็จะมีตรงสังกติ มีตอกทวดนะฮะ วัดทานทหาร วัดหรือวัดห้วยด้วนประมาณนี้นะ เจริญพร นี่เศรษฐีเจริญพร อ่า ถือว่าโอเคแหละนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นสิงห์ สิงห์ตัวใหญ่เลยนะฮะ นี่ เก้าสิบเก้า มงคลมากๆนะครับ สำหรับเหรียญ สำหรับเหรียญหลวงปู่พัดเรานะครับ อายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะฮะ บารมีท่านไม่ต้องห่วงครับ ปีนี้ หนึ่งร้อย ขึ้นนี่สุดยอดแล้วนะฮะ เรายังอยู่ไม่ถึงแน่นอน อ่ะ เนื้อทองแดงนะฮะ เนื้อทองแดง ผมมี โอ้ย พักนี้จับอะไรก็ อื้อหือ หล่นไปหมดเลย อ่ะ เหรียญที่สอง ไม่รู้เนื้ออะไร อ่ะ แบบลงยาบ้างนะฮะ แบบลงยา ทองแดงผิวไฟลงยาจีวร เออ ถ้าเป็นของพี่ป๋องก็หลายตังค์ แบบนี้หลายตังค์ ถ้าเป็นของพี่ป๋อง หน้าตาก็ถือว่าชัดเจนแล้วกันเนาะ หลวงพ่อรุ่นนี้นะฮะ เศรษฐีเจริญพร พระปีหกสิบสาม ใครที่มีก็เก็บได้ทุกรุ่นแหละนะฮะ เพราะว่าท่านก็เจตนาท่านจัดสร้าง ถือว่าเป็น ทำบุญเนาะ ร่วมทำบุญนะครับ เก็บได้ทุกรุ่น ราคาลงยิ่งดีนะฮะ นักสะสมต้องเก็บกันแล้วราคาลง ถ้าราคาขึ้นเดี๋ยวเก็บไม่ไหวกันนะฮะ ก็เก็บไปนะครับ เก็บทุกรุ่น บาง บางคนก็เก็บทุกรุ่นเลยนะฮะ อย่างตัวส่วนตัวผมไม่ ไม่ได้ฟิกนะฮะ อ่ะ อันนี้แบบลงยาจีวร ยังพิมพ์สอบถามกันได้นะฮะ ภาพเก๊รุ่นไหนมีรุ่นไหนรุ่นไหนส่งมาดูได้นะครับ ว่าแท้หรือเก๊นะครับ ผมก็ยังตอบอยู่นะ ว่างๆผมก็นั่งตอบอยู่นะครับ ส่งที่ ไลน์ Official นะครับ ไลน์ใต้คลิปได้นะฮะ อ่า นี่รุ่น อ่า รุ่นพยัคฆ์พันล้านมหาบารมีนะครับ ปีหกสิบสามนะฮะ นี่ที่บอกเอกลักษณ์ที่ว่า เม็ดบัวนะฮะ เม็ดบัว อ่า นี่ บัวใหญ่มากนะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็ ขี่เสือนะครับ ไม่เชิงว่าขี่หรอก ก็คือมีเสืออยู่ข้างล่างนี้นะครับ มีเสืออยู่ข้างล่าง หน้าตาหลวงพ่อค่อนข้างเหมือนรุ่นเนี้ย เนี่ยเทียบกับรุ่นดังๆนี้ไอเนี้ยสวยเลยนะครับ พระปีหกสิบสามเนี่ยค่อนข้างประณีตกว่า พระรุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นนะหลายๆรุ่นนะครับเนาะ อาจจะไม่ได้รีบร้อนนะฮะ อาจจะไม่ได้รีบร้อนแล้วก็มีการจัดสร้างชัดเจนนะครับ ด้านหลังเนี่ยยังเขียนหนึ่งร้อยปีนะเก่งพระปีหกสิบสามนะครับเลขสามห้าสองโค้ดเลเซอร์นะฮะรุ่นนี้ อ่าถ้าเป็นโค้ดตอกนี่น่าจะเอแน่อันเนี้ยพิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเป็นยันตะก้อ แกะได้ไหมเนี่ยโอ้โหแน่นซะด้วยนะผมแกะเลยแล้วกัน โอ้โห โอ้โหแน่นมากนะฮะ เอาเป็นว่ายันตะก้อแล้วกันเนาะ ผมแกะไม่ได้นะครับผม อืมเอาแกะเลยแกะเลยนะฮะ ขออนุญาตขออนุญาตเลยนี่หน้าตาหลวงพ่อเป็นแบบนี้นะฮะรุ่นนี้นี่ หน้าคมมากๆดวงตาเป็นเม็ดเลยนะฮะดวงตาเป็นเม็ดเลย นี่ยันตะก้อนี่คือยัน ยันหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะ อ่ายันหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เหนียวนะครับ อ่ายันนี้ก็บ่งบอกด้วยความเหนียวนะครับ ลูกศิษย์ตีใหญ่อันนี้เป็นโค้ดจีนนะฮะภาษาจีนนะบริเวณนี้นะครับ เอาละ พยัคฆ์พันล้านมหาบารมีนี่สายเหนียวต้องอย่างนี้นะครับหลวงพ่อพัดเนี่ยพุทธคุณท่านก็เด่นมากเลยนะเรื่องคงกระพัน นะครับ อ่าใครบูชาไปแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อคงกระพันเนาะ อ่า ขับรถก็เห็นมีบ้างนะรถคว่ำรถอะไรก็ห้อยหลวงพ่อพัดก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่ถึงกับชีวิตนะฮะก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วกันนะพุทธคุณของหลวงพ่อ อ่าอันนี้เนื้อชนวนนะฮะสีแบบนี้เนื้อชนวนโอ้สวยมาก โอ้เนื้อชนวนลงยาเขียว เนี่ยหน้าหลวงพ่อสวยมากรุ่นนี้นะฮะผมแนะนำเลยผมแนะนำเลยนะครับรุ่นนี้ ใครที่ มีแล้วนะฮะจะเก็บเพิ่มก็หาได้นะครับดูบัวนะโอ้โหถ้าเป็นเนื้อชนวนบัวสวยมากนี่บัวนี่เป็นกลีบเลยนะครับ ยันตะก้อนี่ยันตะก้อนะครับ โอ้ยสวยนี่ยันภาษาจีนชัดเจน อ่านี่ ตอกชอช้างนะฮะชนวนด้วยนะฮะ ตอกชอช้างอ่าดูตัวเลขก่อน <laughs> เลขสวยนะฮะสี่ศูนย์สี่นะครับเป็นโค้ดเลเซอร์ เอาเป็นว่าสวยแล้วกันเนาะ อ่าเก็บได้เก็บนะครับพระปีหกสิบสามสวยหลายรุ่นนะฮะ เหรียญสุดท้าย อันนี้ลงยาฟ้าหรือเขียวประมาณนี้นะ เออ แต่เขาตอกนะว่ามี อ๋อ ตอกเฉพาะชนวนเนื้อเดียวนะครับ เนื้ออื่นไม่ตอกนะครับ ยันตะกร้อ เออ อ้าว ก็ถือว่าใช้ได้แหละ โอ้ย เลขดีนะฮะ หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ หนึ่งสามหนึ่ง หน้าตาของพ่อสวยมาก รุ่นนี้สวยมาก เหมือนหลวงพ่อเลยนะฮะ อ่ะ ถือว่าชัดเจน ถือว่าชัดเจนมากๆ เหรียญหนาแล้วก็ใหญ่นะครับ ปีหกสิบสาม เออ ถือว่าเป็นรุ่นที่สวยเลย หน้าตาหลวงพ่อสวยมากนะครับ ผมชอบมากรุ่น รุ่นนี้ มังกรคู่สามรวยเนี่ย หน้าตาหลวงพ่อสวย รุ่นนี้ รุ่นนี้สวยมากนะครับ สวยกับรุ่นนี้นะครับ เจริญพรเนี่ยเต็มโอ เอ่อ ครึ่งองค์ แต่หน้าก็จะออกไปทาง เอ่อ อืม เหมือนไหมก็เหมือนอยู่เหมือนกันนะ ว่าไปแล้วนะ อ่ะ คล้ายๆแล้วกันนะฮะ คล้ายๆนะ เหมือนหน้าเด็กอะนะครับ เหมือนหน้าเด็กนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน คิดถึง เอฟ ซี นะฮะ มาทำคลิปใน มาทำคลิปในรอบ สองเดือน สามเดือน สองเดือนประมาณนะฮะ เพราะว่ายุ่งกับงานมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะฮะ กด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน สวัสดีครับ